สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ มายืนอยู่คลองธรรมชาตินะคะ ตรงนี้นะคะคือคลอง30นะคะ เป็นคลองธรรมชาตินะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศด้านท้ายแปลงของที่ดินที่เมย์ประกาศขายนะคะ คือด้านนี้นะคะ วันนี้นะคะโมเมมายืนอยู่แปลงที่ 16 นะคะ ด้านท้ายของแปลงที่ 16 นะคะ ขนาด 200 ตารางวานะคะ ขายอยู่ที่ 1,300,000 บาทนะคะ โมเมถมให้ฟรี สูง 70 เซนเลยนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะ มาชมแปลงที่ 16 นะคะ แล้วก็แปลงที่ 17 ทางด้านนู้นนะคะ แปลงสองแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงพรีเมียมนะคะ ซึ่งแปลงพรีเมียมแบบไหนนะคะ คือมีลำรางนะคะ ด้านตรงกลางนะคะ ระหว่างแปลง 16 แล้วก็แปลง 16 นะคะ แล้วก็แปลง 17 นะคะ นี่นะคะ ลำรางนะคะ เป็นลำรางสาธารณะนะคะ กว้างประมาณ 8 เมตรนะคะ ความกว้างของลำรางนะคะ ลึกประมาณ 3 เมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ เราสามารถใช้ประโยชน์ในลำรางได้นะคะ ปลูกผักนะคะตักน้ำขึ้นมาลดน้ำต้นไม้ของแปลงที่ดินของเรานะคะ แล้วก็ด้านท้ายแปลงนะคะ ก็ติดคลองธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งคลองธรรมชาติแบบนี้นะคะ หายากมากๆเลยนะคะ โมเมนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหลืออยู่ 9 แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือทักมาสอบถามเมนะคะ โมเมนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ติดตามเพจโมเมขายที่ดินนะคะ เป็นกำลังใจให้โมเมด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เมจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ตำบลบางปลากดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ด้านหลังตรงนู้นนะคะ จะเห็นวิวเขานะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับถนน4เลนนะคะห่างจากถนน4เลนถึงแปลงนี้นะคะ ประมาณ 350 เมตรนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ